เมื่อวานฝนฟ้าคะนอง ตกแรง ลมกันโชกก็แรง ทำให้รังผึ้งหลวงหรือว่าผึ้งใหญ่ กำลังจะ แก่หรือว่า มีปีกบินได้อะคุณผู้ชมนี่ก็ ใกล้เวลาเต็มทีแล้ว หมดโอกาส น่าสงสารก็สงสารเนี่ยทำไงได้เป็นกฎของธรรมชาติ ไปดูใกล้ๆ อยู่ติดกับไอ้ เถารางจืดยักษ์ ค่อยๆลง หัวน้ำยังอยู่ บนต้นโพเลยอันนี้ร่วงมาจากต้นโพ แมลงวันมากินลูกเขาทั้งมดทั้งอะไร น่าสงสารก็สงสารยังไงได้ แต่ก็มีตัวแก่ไปเยอะแล้วล่ะ นี่เห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ย กำลังจะมีปีกบิน เป็นอาหารของสัตว์เหล่าอื่นต่อไป ไม่ใช่น้ำหวาน พลิกกลับดู ดูไม่ทัน กฎของธรรมชาติ อุ้ยเยอะเหมือนกันเนี่ย รังใหญ่เหมือนกันนะคุณ หัวน้ำป่ะไม่ใช่ โอ้ยหัวน้ำง้วนง้วน ตรงนี้เขาเรียกว่าง้วนคุณผู้ชมเนี่ยเหลืองๆแต่ว่าตัวเข้าไปเหมือนมีโอกาสได้ มีชีวิตต่อไปแต่ที่ไม่รอดก็ไม่รู้จะว่าไง เดี๋ยวมันกันเอาไปทำน้ำผึ้งทำขี้ผึ้ง เล็กๆน้อยๆจากช่องจอยจ้อยพุงกลมๆเอามาฝากคุณผู้ชม สำหรับกฎของธรรมชาติ โดนพายุ หอม จะเป็นตรงง้วนเขาเนี่ยตรงน้ำผึ้งตรงง้วน เหลืองๆมันนะ สวย แต่เป็นตัวไปหมดแล้วเนี่ยมีโอกาส ได้ไปสร้างรังใหม่ หาน้ำผึ้งมาให้มนุษย์อย่างพวกเราได้ ลิ้มลอง หัวน้ำยังอยู่บนกิ่งโพ รวมกันไม่เยอะกัน ไม่ใช่น้อย เดี๋ยวไปดู ตรงที่เขาหลุดมา ถ่ายมุมนี้แหละได้เวลาได้คุณผู้ชม ซูมเข้าไปดู หาหมดแล้วมุม เนี่ย ตรงนั้นย้อนแสงหมด มีตรงนี้ให้เห็นเป็นสีหน่อย โอ้ยแงนคอ โอเค